การปลูกผักในพื้นที่แค่นี้มันสามารถทำรายได้สองเท่า
สองเท่าของผักทั่วไป
จากคน ของผักทั่วไปพื้นที่เดียวกันแต่การปลูกแบบแนวดิ่งมันจะทำผลผลิตได้สองเท่าเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอครับ
ครับผมพิสูจน์มาแล้ว
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราเอาแหนแดงเข้าไปร่วมในการหมักด้วย
ครับ
จะเป็นแหนหมักจุลินทรีย์ครับ
อืม
ก็คือเรารู้ว่าแหนแดงเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของธาตุอาหารพืช
ครับ
ถ้าพูดถึงการทำปุ๋ยนะครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงการให้อาหารสัตว์ก็คือโปรตีนสูง
โอ
ค้รับโดยเฉพาะคนไข้ผมคิดว่าเขาก็ เขาก็เจอปัญหาแล้วเนาะคนป่วยเนี่ยก็คือคนที่มีความทุกข์นะผมว่า
ครับผม
ถ้าเราเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เขาสามารถฟื้นตัวกลับมาปกติได้เร็วเนี่ย
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการรักษาของเขาแล้ว
อืม
จริงไหมฮะ
ครับผม
ถ้าเราเอาสารเคมีไปให้เขามันซ้ำเติมเขาอะผมคิดว่าความคิดของผมนะ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเราเอาสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้นเร็วกว่าเดิมก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นผักอินทรีย์นี่แหละที่จะช่วยให้
ครับ อืม
เรา เป็นเหมือนการทำบุญให้เรานะ
เป็นทำบุญทางอ้อมเนาะ
ใช่ครับ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาชมสวนของน้องปองครับหรือว่าสมปองบุตรแย้มครับ วาย เอส เอฟ ย่อมาจากคำว่า Young Smart Farmer ของจังหวัดสุรินทร์ครับศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ครับก็จะเป็นฐานการเรียนรู้ในเรื่องของ เครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ในเรื่องของการที่จะทำผักอินทรีย์ นะครับรายได้ของน้องต้องบอกว่า ก็อยู่ได้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการที่จะไปทำงานอยู่ในเมืองกรุงหรือว่าทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะไม่มากเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับน้องปองอีกครั้งหนึ่งดีกว่าสวัสดีน้องปองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอัปเดตนะวันนี้
<laughs> มาอัปเดต
<laughs> หลังจากที่ก่อนหน้านี้พายุแล้วก็แบบเห็นค้างลงพังหักเยอะแยะเลย
ใช่ครับ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เนี่ยเราแก้ปัญหาแล้วก็ซ่อมแซมกันได้
อืม
เกือบสมบูรณ์แล้วตอนนี้ก็เริ่มในเรื่องของการปลูกใหม่นะครับ
อืม ครับผมพื้นที่ของน้องปองตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งไร่สองงานครับผม
หนึ่งไร่สองงาน
ครับผมเป็นพื้นพื้นที่
สำ
รวมฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับรวมมาโซนนี้ครับ
อืมครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่น้องปองจบอะไรมาครับ
ผม จบวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับผมสาขาการฝึกและการจัดการกีฬาคือพูดง่ายๆคือเรียนมาเพื่อเป็น
อืม
โค้ชหรือผู้ตัดสิน
อืม
จริงๆนะครับก็คือสาขาที่เราเรียนมา
ครับผม ต้องเป็นอย่างนั้นเลย
ครับแต่ว่าจบมาก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับอาชีพที่เราเรียนมานะครับ
ครับผม
ผ่านการเป็นเทรนเนอร์ในศูนย์ออกกำลังกายมาเกือบสิบปี
ครับผม
ก่อนที่จะย้ายมาเป็นเกษตรกรอยู่ที่นี่ครับ
อืม อืม
ตอนนี้ก็ ทำเกษตรมาเข้าสู่ปีที่หกแล้วครับ
ทำทำไมถึงอยากจะมาทำเกษตรครับ
มันมีที่มาที่ไปหลายอย่างนะครับใน
อืม
เรื่องของปัญหาชีวิตครอบครัวด้วยหลังจากที่นั่นแหละครับผมมีปัญหาเรื่องของลูกสาวที่
อืม
ไม่สบายนะครับลูกคนแรกก็เลยต้องตัดสินใจลาออก
อืม เราไม่มีเวลาดูแลเขา
ใช่ครับเพราะว่าโรคที่ลูกสาวเป็นเนี่ยจะต้องเป็น
อืม
คนที่ดูแลเหมือนกับพยาบาลส่วนตัวทุกชั่วโมงครับ
ครับผมอืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลย ลาออกจากจุดตรงนั้นมาครับ
สุดท้ายแล้วน้องปองก็ลาออกจากออกจากงานเพื่อที่จะมา
ครับ
เลือกครอบครัว
เลือกครอบครัวครับ
อืมและสิ่งที่มันจะทำได้ในระหว่างที่มาอยู่บ้านก็คือการที่จะมาทำการเกษตร
ใช่ครับก็พื้นที่น้อยๆ
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ทำเป็นเชิงธุรกิจนะครับ
อืมอืม
ก็ปลูกผักกินเอง
ครับผม
ตั้งใจว่าจะปลูกเพื่อมีผัก อินทรีย์ ผักปลอดสารเอาไว้ทานในครอบครัว
จุดเริ่มต้นคือการที่จะปลูกผักอินทรีย์เพื่อที่จะเอาไว้บริโภคในครอบครัว
ใช่ใช่ครับ
แต่ถัดจากนั้นการที่ทำอินทรีย์ตรงนี้ มูลค่าหรือว่าราคามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการที่เราจะทำให้มันมีรายได้
ครับ
ก็เลยมาจัดเต็มเลย
ก็
ศึกษาเรื่อยๆก่อน
ครับผมศึกษาเรื่องของการปลูกครับ
อืม ครับ
ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆ
ครับ
เพื่อที่จะมาพัฒนาครับ
อืม
ทีนี้มันก็ มีคนสนใจนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลที่เขาสนใจผักอินทรีย์เพื่อไปประกอบอาหารให้กับคนไข้
อืม อืม
ครับก็ได้ประสานงานแล้วก็ติดต่อกันครับ
ครับ
ช่วง สองสาม ปีหลังก่อนโควิดก็เริ่มทยอยปลูกผัก
ครับ
กินเองด้วยส่วนเหลือก็ ส่งให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ก็ พอหลังจากที่ทำไปมันมีรายได้เข้ามาเงี้ย
ครับ
พอมันมีรายได้เข้ามาเราเลยรู้ว่า นอกจาก การที่เราจะปลูกผัก ไว้กินเองแล้ว
ครับ
เราอยากที่จะทำผักให้กับคนไข้ที่เขา เหมือนเขามีปัญหานะครับ
ครับผม
ถ้าเรามีโอกาสได้ทำผักที่มันปลอดภัยให้กับคนไข้มันเหมือนการสร้างบุญกุศลอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจทำผักอินทรีย์ให้กับโรงพยาบาลนะครับตอนนี้เราส่งทั้งศรีนรงค์และก็สังขะ
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจว่า จะหาเครือข่ายสร้างผักอินทรีย์ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
ครับ
นี่ครับตอนนี้น้องปองก็
ตัวนี้จะเป็นค้าง
ไอ้อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นค้างเกี่ยวกับอะไรนะครับน้องปอง
ตัวนี้ค้างของผักขึ้นค้างนะเป็น
อืม
ตัวนี้เป็นฟักเขียวซึ่ง สองสัปดาห์ที่แล้วมันมันล้มไปพร้อมกับค้างเลย
ครับผม
แต่เรายกขึ้นมานะครับเห็นว่ามันสภาพมันก็อาจจะอิดโรยหน่อย
อืม อืม
อันนี้คือยกขึ้นมานะครับนี่ยกขึ้นมาแล้วก็ทำค้างใหม่
แต่สิ่งที่มองแล้วก็เห็นก็คือน้องปองทำเกษตรได้ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนกับเกษตรประณีตนะครับเป็นการจัดสรรพื้นที่แล้วก็วางรูปแบบได้สวยงามนอกเหนือจากการที่จะได้ผลผลิตอย่างเดียวมันก็จะเป็นเหมือนกับเชิงท่องเที่ยวในเรื่องของการที่จะเป็นเกษตรแบบคนรุ่นใหม่นะ
ผมคิดว่าถ้าเราทำ จัดแปลงรูปแบบการออกแบบเนี่ยมันมีผลหลายอย่างนะไม่ไม่ใช่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว
ครับ ครับ
การการที่เราทำค้างให้มันเป็นระเบียบเนี่ยมัน มันจะส่งผลไปในเรื่องของการดูแลด้วย
ครับ
ครับการจัดการเรื่องของโรคและแมลง แล้วก็ผลผลิตที่เราทำในพื้นที่แคบๆเนี่ยมันจะได้สูงขึ้น
อืม
ครับลดต้นทุนด้วยลดต้นทุนยังไงรู้ไหมครับการทำค้างผักที่สวยแล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็จัดสรรพื้นที่ให้คุ้มเนี่ย
อืม ครับ
มันลดต้นทุนในการใช้พื้นที่ไง
อ๋อพื้นที่น้อยให้มันขึ้นในแนวดิ่งว่างั้นเถอะ
เรา ใช้พื้นที่น้อย ใช่ครับ
อืมปกติถ้าเกิดว่าเราจะปลูกผักทั่วไปคือมันจะต้องนอนราบตามพื้นดิน
ใช่
ซึ่งมันจะต้องใช้พื้นที่เยอะ
ใช้พื้นที่เยอะครับ
อ่าแต่ของน้องปองคือให้มันขึ้นสูงมาแบบนี้
ครับ
อืมอย่างเช่นไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ขอสอบถามไอ้แปลงยาวๆแค่สองข้างเนี่ยเราสามารถขายได้เท่าไหร่
ก็ อ่าถ้าเป็นผักทั่วไปเนาะมันมันมันต้องดูเรทราคาด้วยนะครับแต่จริงๆก็คือการปลูกผักในพื้นที่แค่นี้มันสามารถทำรายได้สองเท่า
ครับผม สองเท่าของผักทั่วไป
จากคน ของผักทั่วไป
อืม
ครับอันดับแรกคือเรื่องของราคาผักอินทรีย์เนาะ
ครับ
อันที่สองคือการใช้พื้นที่การปลูกนะครับพื้นที่เดียวกันแต่การปลูกแบบแนวดิ่งมันจะทำผลผลิตได้สองเท่าเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
ครับผมพิสูจน์มาแล้ว
อืม อืม
พิสูจน์จากแต่ก่อนเราเคย
ปลูกในแนวราบ
ปลูกแบบ แนวราบ
พื้นที่เท่ากัน
ทำมาหนึ่งปีใช่เราเราเคยผ่านมาแล้ว
อืม
พื้นที่เดียวกันแต่ว่าผลผลิตที่ออกมาได้ มันมันน้อยกว่าเยอะ เพราะว่า
สรุปสรุปง่ายก็คือถ้าในกรณีที่พื้นที่ขนาดอย่างเช่นหนึ่งงานเท่ากันสมมติว่าหนึ่งงานเท่ากัน
ครับ
หนึ่งงานเท่ากันกับการปลูกในแนวดิ่งกับแนวราบแนวดิ่งจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นสองเท่า
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าสองเท่าเพราะว่าเราปลูกเป็นเป็นสองเท่าเหมือนกัน
อืมอ๋อ
ถ้าแนวราบเนี่ยเราจะปลูกสิบเมล็ด แต่พอแนวดิ่งเราปลูกได้ยี่สิบเมล็ด
อ๋อ โอ้
เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้มันขึ้นบนอากาศ
ครับผม
เราสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งด้านแนวด้านข้างและก็ด้านบน
อืม
แต่ถ้าเราปลูกด้านข้างด้านล่างเราจะได้แค่ผลผลิตด้านล่าง
อืมอันนี้คือน้องปองสรุปมาแล้ว จากการที่ทำมาอ๋อครับผม
ผมทดสอบแล้ว ใช่ครับผมก็เลยว่าใช้การปลูกแบบแนวดิ่ง
ครับ
ครับ
อืม
ดูแลง่ายครับผลผลิตได้ดีกว่า
อืม และที่สำคัญที่สุดถ้าในกรณีที่เป็นผักอินทรีย์เนี่ยมูลค่าของของผักมันก็จะสูงกว่าผักทั่วไปด้วยเนาะ
ครับ
หนึ่งเลยครับคือมันปลูกและก็ดูแลยากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของสารเคมีในการที่จะมากำจัดแมลงแต่เราต้องใช้ความมานะพยายามแล้วก็
ครับผม
ใช้ในเรื่องของความเอาใจใส่เนาะ
ใช่ครับ
ในแล้วก็ในเรื่องของพวกสารอะไรต่างๆที่เราทำขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นไล่แมลงเนี่ยน้องปองใช้เป็นอะไรครับ
อ่าตอนนี้เราเน้นใช้เรื่องของสารชีวพันธุ์
สารชีวพันธุ์อย่างเช่น
ครับผมสารชีวพันธุ์ก็ จะมีบิวเวอเรียเมทาราเซียมนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราพยายามที่จะ เพาะเชื้อเองนะครับจากการที่มี เจ้าหน้าที่จากเกษตรมาแนะนำให้ความรู้นะครับเมื่อก่อนเราเคยซื้อสำเร็จนะครับพวกสารชีวพันธุ์มันมีขายสำเร็จด้วยแล้วก็มีหัวเชื้อเอาไว้ในส่วนของการ
อืม ครับ ครับ
ทำเชื้อเองด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเอาองค์ความรู้ตรงนั้นมา
ครับ
มาทำเองเพื่อเพื่อที่จะลดต้นทุนด้วยแล้วก็เพื่อที่จะต้องการได้ประสิทธิภาพที่มันดีกว่าที่เราซื้อมาใช้ด้วยนะเพราะ
อื ม อืม ผักผักที่เราเห็นตัวนี้คือเป็นผักอินทรีย์ทั้งหมดเลย
เป็นผักอินทรีย์ทั้งหมด
อืม
พื้นที่ที่จะเห็นว่างๆตรงนี้เพราะว่ามันค้างมันล้มจากพายุ
อ๋อ
เนี่ยเรายกขึ้นไปแล้วเราก็เลยปรับพื้นที่ใหม่
แต่ก่อนตัวนี้จะเต็มทั้งหมดเลยเนาะเท่าที่เคยมาดู
เต็มทั้งหมดทีนี้เพราะว่ามันไม้ ค้างอะไรมันล้มทับมาหมดเลย ก็เลย
ขออนุญาตสอบถามรายได้ต่อเดือนที่เกิดจากการทำอินทรีย์เนี่ยประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเฉพาะส่งผักให้โรงพยาบาลนะครับตอนนี้เราทำผักด้วยแล้วก็ ทำข้าวอินทรีย์ให้โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ถ้ารวมข้าวด้วยผักด้วยเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละห้าหมื่นบาท
เดือนละห้าหมื่นบาท
ครับ
ข้าวคำว่าข้าวนี้เนื้อที่กี่ไร่ครับ
ข้าวเนี่ยผมตอนตอนปีที่แล้วเราทำสามสิบไร่แต่ตอนนี้พอดีแม่ตาแม่ยายเขา
สามสิบไร่
ไป ไปเขาเรียกจำ
จำนองอืม
ไปรับเพิ่มมาอีกก็จะปีนี้จะทำนาอินทรีย์ทั้งหมด
ไทยคืนอ๋อเราเพิ่มอีก
สี่สิบสี่ ไร่
สี่สิบสี่ไร่โอ้โหคำว่า
ครับ แล้วก็ สามสิบ ไร่เนี่ยกำลังรับรอง อี ยู ก็คือเป็นมาตรฐานการส่งออกระดับประเทศด้วย
อืม โอ้
ครับแต่ก่อนนะแต่ก่อนเราทำอินทรีย์ เพียงไม่ถึง ยี่สิบ ไร่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มขยายพื้นที่ในการทำข้าวอินทรีย์เยอะขึ้นนะครับ
อืม ก็ทั้งอินทรีย์ในเรื่องของผักแล้วก็ทั้งอินทรีย์ในเรื่องของข้าว
ข้าวครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันทำให้สามารถที่จะสร้างมูลค่านอกเหนือจากการที่เราทำนาแค่อย่างเดียวเนาะ
ครับ
แล้วทำนาทั่วๆไปของชาวบ้านราคาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ของเรานี่คือเนี่ยครับถึงแม้ว่าผักมันจะขี้เหร่อันนี้ต้องพูดตามตรงนะน้องปองเนาะ
ครับ
แต่คำว่าขี้เหร่ก็คือมันก็จะปลอดภัยในเรื่องของคำว่าสารเคมีนะครับก็จะเห็นว่าใบมะเขืออาจจะไม่ได้สวยลูกมะเขืออาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับตามท้องตลาดแต่ที่สำคัญที่สุดแล้วนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือในเรื่องของ
ความ
ความปลอดภัยที่มันเกิดจากการที่ไม่ใช้สารเคมี
ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าแมลงก็ยังคงบินว่อนอยู่
ใช่ <chuckles>
นะครับเพราะว่า น้องปองก็ไม่ได้ใช้สารเคมี
คือบางทีการใช้สารชีวพันธุ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะในเรื่องของการไล่แมลง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่มันอาจจะไม่ได้ฆ่าทันทีทันใดเหมือนกับการใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
ครับแต่ว่าเป็นการใช้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับค่อยๆ
ครับผม
ค่อยๆกำจัดไปอะไรพวกนี้นะครับเป็นการไล่ด้วยเป็นการ
อืม
อะไรกำจัดด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบฆ่าทีเดียวนะครับก็คือมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ
อันนี้ อันนี้เป็นพระเอกเลยของเรา
ใช่ที่นี่เราขาดไม่ได้นะครับในเรื่องของอ่า
อืม
สิ่งที่จะมาลดต้นทุนเรานะครับก็คือแหนแดงครับผม
อืมนี่ครับ แหนแดงอืม
ครับสำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ใช้ สำหรับการเลี้ยงไก่
ครับผม
เป็นอาหารให้กับไก่ไข่ของเราแล้วก็เป็น ส่วนผสมในการหมักปุ๋ยครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าส่วนผสมนะเพราะว่าเมื่อก่อน เราทำปุ๋ยหมักจาก
อืม
พวกเศษหญ้าเศษฟางเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอาแหนแดงเข้าไปร่วมในการหมักด้วย
ครับ ครับ
จะเป็นแหนหมักจุลินทรีย์ครับ
อืม
ก็คือเรารู้ว่าแหนแดงเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของธาตุอาหารพืช
ครับ
ถ้าพูดถึงการทำปุ๋ยนะครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงการให้อาหารสัตว์ก็คือโปรตีนสูง
โอ้
ครับตัวนี้ ผมว่าหลายๆคนที่เป็นเกษตรกรน่าจะมีความรู้เรื่องนี้ดีแต่ว่า
ครับ
หลายคน
อาจจะยังไม่รู้
ขาด อาอาจจะยังไม่ได้เอามา ใช้จริงนะครับก็
ครับ
ผมลองทดสอบแล้วผมใช้มาปีที่สองแล้วนะครับในเรื่องของ เป็นอาหารให้ไก่นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ย ครับ
อืมแสดงว่าเป็นทั้ง
ซึ่ง
อาหารของไก่แล้วก็เป็นทั้งปุ๋ยด้วยอืม
ครับผมล่าสุดนี้ล่าสุดเอามา ต่อยอดนะครับทำเป็นน้ำหมักด้วย
ครับ อ๋อเหรอครับ
ซึ่งซึ่งถามว่า เออมันมันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมกับน้ำหมักคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการทดสอบทดลอง
ครับผม
ครับ
นี่
ต้องการที่จะดึงไนโตรเจนนะครับจากแหนแดง ให้มันออกมาเป็นรูปแบบของ น้ำหมักนะครับ
ครับ
โดยการทำร่วมกับหน่อกล้วยครับ
ครับ
ก็จะเป็นน้ำหมักหน่อกล้วยแหนแดงก็ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อแหน
อืมเดินไปเกือบจะทุกจุดนี้ก็จะเห็น
ครับ
เป็น แหนแดงเกือบจะทุกจุดเลยนะครับเนี่ย มีทุกที่ผักผักทุกอย่างนี้เป็นผัก
ช่วง
ผักอินทรีย์เนาะ
ผักอินทรีย์รับรอง Organic Thailand ผม
อืม ตอนนี้ได้ได้ปลูกเมลอนไหมครับปีนี้
ก็ เมลอนหมดรุ่นครับ
หมดรุ่นแล้ว
ตอนนี้กำลังพักแปลงอยู่ครับผมก็รออีก
อืม
สิบห้าวันเราก็จะเริ่มปลูกรุ่นต่อไปเมลอนคือเป็นผลไม้ประจำสวนของเราเราจะปลูกปีหนึ่งก็ประมาณสองรุ่นถึงสามรุ่น
ครับผม อืม อืมขออนุญาตมาดูด้านนี้ครับวันนี้เป็นกะหล่ำใช่ไหมครับนี่
ครับ อันนี้กะหล่ำปลีตัดส่งไปแล้ว
ตัดส่งไปแล้ว
แต่ทำไมไม่เอาออกเพราะว่า กะหล่ำปลีเนี่ยมันมันจะเป็นพืชที่สามารถออกแขนงได้
อ้าวเหรอครับ
<laughs> จริงๆครับ
อืม
พอเราตัดหัวมันออกเนาะ
อืม
มันจะมีแขนงออกมานี่ฮะนี่คือแขนงของกะหล่ำปลี ที่
ตัดมันก็จะโตมาแบบนี้
ใช่แต่ว่ามันจะมีหลายหัวแต่เพียงแค่หัวมันอาจจะไม่ใหญ่
อืม อืม อืม
อันนี้เขาเรียกแขนงของกะหล่ำปลีครับพอตัดหัวหัว
อืม
หัวหลักมันออกเนาะ มันก็จะมีแขนงประมาณ สี่ห้าแขนง
ครับผมอืม
ครับ
เราก็เลือกใช่ไหมครับทีนี้หรือไง
เราก็เก็บเอาไว้เก็บแขนงมันก่อนอีก
บำรุงต่อไป
เราก็บำรุงรดน้ำเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าพอเราเก็บแขนงออกเราค่อย
อืม
ค่อยรื้อมันครับ
อืม
มันจะเป็นการแบบว่าได้ได้สองต่อนะ
ครับคุณภาพดินของน้องคือใช้แหนแดงครับในการที่จะปรับสภาพดินแบบนี้
ครับ แหนแดงร่วมกับปุ๋ยหมัก
อืมแล้วก็ผักที่เห็นก็คือผักที่เป็นอินทรีย์ทั้งนั้นนะครับนี่
ครับช่วงนี้หน้าร้อนครับมันปลูกยากครับ
อืม
ครับ
มันร้อนจริงครับแต่ว่าผักก็ยังสวยอยู่เนาะ
ร้อนจริงครับปีนี้ ครับยังพอไปได้อยู่
เรามาดูผักชีครับน้องปอง
อันนี้
อืมอันนี้เป็นผักชีของน้องครับที่เป็นผักอินทรีย์ผักเหล่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องเทศในการที่จะประกอบอาหารเนาะ
ครับ
อืมอันนี้คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับเราใช้แค่ปุ๋ยหมักร่วมกับแหนแดง ตากแห้งครับ
ขออนุญาตดูสักต้นสองต้นนะครับมันมันสวยนะน้องปองผมว่า
ได้ได้ ครับอันนี้ใกล้จะได้เก็บส่งแล้วแหละแปลงนี้นะครับ
อืม ครับ
ครับก็เอาต้นนี้ก็ได้เนี่ยครับ
ต้นขนาดนี้
ครับเขียวอาจจะเขียวสู้
ไม่มีปุ๋ยเคมีเลย
ครับผม
เขียวสู้ปุ๋ยเคมีไม่ได้แน่ๆแหละ
สู้ไม่ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอินทรีย์ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ครับ
อืม
ก็ผักส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักกับ แหนหมักที่เราเอามาใช้เนี่ยครับคือเขียวธรรมชาติ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นรุ่นต่อไป
นี่คือรุ่นต่อไปนี่คือพื้นที่ที่เราต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากมันนะ
ที่เรา อืม ที่เราเห็นเมื่อกี้คือมันออกลูกแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเหมือนกับเราปลูกแบบรุ่นต่อรุ่นอืม
ใช่เรา ใช่ครับเพราะเราต้องส่งตลอดทั้งปีครับ
อ๋อ
ต้องต้องมีวิธีการจัดการปลูกเป็นรุ่นๆไป
อันนี้คือเบื้องหลังก่อนที่จะเห็นผักอินทรีย์ออกไปสู่ท้องตลาด
ครับ
นะครับเพราะว่าน้องก็จะส่งโรงพยาบาลสังขะซึ่งเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ อ่าสุขภาพเนาะเขาก็จะเอาไว้เป็นอาหารให้กับคนไข้
ครับ ใช่ครับ
อืม นี่ครับแปลงของน้อง
เนี่ยครับพื้นที่ที่เรามันมีแต่ว่าจะทำยังไงให้พื้นที่เดิมเนี่ยมันเพิ่ม ผลผลิตให้เราเพราะฉะนั้น
ครับ
การทำค้างแนวดิ่งอ่ะมันจะช่วยเราได้
อืม
ในการที่จะใช้พื้นที่ที่มันมีเท่าเดิมให้มันเพิ่มได้
ครับ ครับผม
เนี่ยคือที่ผมเพิ่มเข้ามาปกติเราก็แค่ปลูกพริกปลูก
อืม ครับผม
โหระพา
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราทำค้างขึ้นมาเราก็จะมีฟักเขียวขึ้นมาในในแปลงเดิม
เพิ่มมูลค่าของพื้นที่
ใช่ครับไม่ต้องไปซื้อพื้นที่เพิ่มก็ได้แต่ว่าออกแบบจัดสรรให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะเนี่ยอย่างค้างเนี้ยมันก็
ให้มันมากขึ้น ครับผม อืม
มันก็สามารถที่จะปลูกร่วมได้แต่ว่าเราต้องจัดการให้ดีเรื่องระบบแสงนะครับเลือกพืชให้มันให้มันเหมาะ
อืม อืม
ครับอย่างพริกเราก็สามารถปลูกร่วมกับผักขึ้นค้างได้
ครับผม
ครับค้างแต่ละค้างก็ใช้ผักสองอย่างก็ได้
ครับผมอืม
ครับอย่างด้านนี้เป็นถั่วพูเนาะแล้วก็ปลูกด้านนี้เป็นฟักเขียวก็ได้
อ่าฮะ
ส่วนด้านล่างก็อย่างมะเขือเทศเนี่ยมันมันเริ่มวายแล้วครับมันเริ่มโทรมเราก็
อืม
เก็บผลผลิตไปได้หลายเดือนเลย
อ๋อ
ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพริก
อืม
เห็นไหมครับว่าครั้งหนึ่งเราปลูกสี่อย่างก็ได้
อืม
แต่ถามว่าต้อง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 รู้จักจัดสรรพืชให้ถูกนะ
เพียง
ครับเพราะว่าเรื่องของแสงมันมันจำเป็นกับพืชแต่ละชนิดด้วย
อืม อ่าพื้นที่แค่นี้ครับอย่างที่บอกว่าการปลูกพืชแบบนี้สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กว่าแบบเดิมๆได้ถึงสองเท่า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกการที่จะทำให้มูลค่าของผักสูงขึ้นคือการทำแบบอินทรีย์นะครับปลอดสารเคมีนะครับอย่างที่บอกน้องบอกว่า สิ่งที่มันจะเป็นผลทางอ้อมก็คือในเรื่องของการที่เราจะทำบุญจากการทำเกษตรแบบนี้คือการที่จะมีผักปลอดสารปลอดสารพิษให้กับเพื่อนร่วมโลกของเรา
ใช่โดยเฉพาะคนไข้ผมคิดว่าเขาก็ เขาก็เจอปัญหาแล้วเนาะคนป่วยเนี่ยก็คือคนที่มีความทุกข์นะผมว่า
ครับผม
ถ้าเราเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เขาสามารถฟื้นตัวกลับมาปกติได้เร็วเนี่ย
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการรักษาของเขาแล้ว
อืม
จริงไหมฮะ
ครับผม
ถ้าเราเอาสารเคมีไปให้เขามันซ้ำเติมเขาอะผมคิดว่าความคิดของผมนะ
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเราเอาสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้นเร็วกว่าเดิมก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นผักอินทรีย์นี่แหละที่จะช่วยให้
ครับ อืม
เรา เป็นเหมือนการทำบุญให้เรานะ
เป็นทำบุญทางอ้อมเนาะ
ใช่ครับเป็นทำบุญทางอ้อม
อืม นั่นนะครับคือสิ่งที่
ครับ
เป็นไอเดียครับของน้องคนหนึ่งครับที่เป็นเกษตรรุ่นใหม่ครับจากการที่ไปฝึกอบรมในเรื่องของคำว่า Young Smart Farmer ของจังหวัดสุรินทร์ครับที่นี่สวนปุญญิศาพิกัดอยู่ที่บ้าน
หมู่หนึ่งบ้านแสนกลางตำบลพระแก้วครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
หมู่ที่หนึ่งบ้านแสนกลางตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นี่ครับนี่ผักอาจจะไม่สวยครับแต่ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่มันจะอยู่อยู่ในผักก็คือความปลอดภัยและก็ความใส่ใจที่มันได้เกิดขึ้นจากเนี่ยครับสองมือสองแรงแล้วก็
ครับ
ความคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นมีอะไรจะอยากจะฝากถึงเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
ก็จริงๆผมก็พูดมาตลอดแหละในนี้ผมจริงๆอยากส่งเสริมมากกว่านะครับเพราะว่า อย่างที่ว่าแล้วครับปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรค มะเร็งหรือว่า สิ่งต่างๆที่มันทำให้โลกเราเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ครับ
สิ่งนี้ครับการทำเกษตรที่มันปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีนะ มันเป็นอีกหนึ่งส่วนเลยครับที่มันจะช่วยทั้งสองอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับถามว่าหลายคนกลัวกันมากเลยในเรื่องของโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็ง
ครับ
แต่ถามว่าเราเรายังยึดติดกับการกินผักสวยงามอยู่ไหม
อืม
เรายังมีการยึดติดอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้มองข้ามในจุดตรงนี้ ว่าถ้าเราคิดถึงในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราต้องมองในเรื่องของความปลอดภัยกับสิ่งที่เรากินไปด้วย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น อยากส่งเสริมและก็รณรงค์ให้ทุกคนนะครับหันมาปลูกผักกินเองที่มันปลอดภัยลดการใช้สารเคมีกันนะครับ
อืม
นั่นแหละครับที่สิ่งที่อยากอยากเห็นนะครับ
อืม
ครับ
ครับนี่คือหนึ่งความคิดที่อยากจะถ่ายทอดอยากจะให้หลายๆคนที่ทำเกษตรอยู่ได้สื่อสารนะครับอยากรับรู้แล้วก็อยากจะให้มาทำเหมือนกันโอเคมันอาจจะยากเนี่ยหน่อยแหละนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับคนทั่วโลก มันคือจุดเล็กๆแต่มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงไม่ต้องพึ่งลงมานะเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณน้องปอนอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับนี่ครับสวนปุญญิศาครับมาได้ที่
ครับ ดีครับ หมู่หนึ่งบ้านแสนกลาง ตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โอเคกับ วาย เอส เอฟ จังหวัดสุรินทร์ครับผม